ดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ที่ดูเผินๆอาจจะเล็กน้อยมาก คือเรื่องฟิวส์แรงสูงตกที่โรงงาน A ซึ่งแน่นอนก็ทำให้โรงงานนั้นไฟดับไป แต่เอ่อประเด็นที่น่าสนใจคือไอเหตุการณ์จุดเดียวเนี่ยมันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เอ่อไปถึงโรงงานอื่นๆ ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เห็นว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะคะ คือปัญหาที่จุดหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ตรงนั้นจริง ๆ ค่ะ การเข้าใจสาเหตุเอ่อแล้วก็ผลกระทบในวงกว้างเนี่ยเลยสำคัญมากค่ะ
งั้นเรามาเริ่มไล่ดูสาเหตุแรก ๆ กันเลยนะครับ พอฟิวส์แรงสูงมันตกหรือขาดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็อืมมาจากปัญหาคลาสสิกเลย คือลัดวงจรไฟฟ้า หรือบางทีก็เป็นกระแสไฟฟ้าที่มันไหลเข้ามา เกินกว่าพิกัดที่ฟิวส์จะรับไหว ณ จุดใดจุดหนึ่งหลังฟิวส์นั้น
พวกสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะเลยนะคะ งูเขียวเนี่ยตัวดีเลยชอบเลื้อยไปพาดสายไฟ หรือบางทีก็เป็นกิ่งไม้ต้นไม้ที่มันเอ่อใกล้สายไฟมากเกินไปพอเกิดเรื่องแล้วเนี่ยการแค่ไปเปลี่ยนฟิวส์ตัวใหม่เออมันมันอาจจะไม่พอค่ะ สิ่งสำคัญจริง ๆ คือต้องหาสาเหตุให้เจอ ว่าอะไรทำให้ลัดวงจรเพื่อจะได้ป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำอีก
ครับ ในข้อมูลเขาก็แนะนำวิธีป้องกันไว้หลายอย่างเหมือนกันนะ อย่างเช่นอ่าติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันสัตว์ไปเลย พวกแผ่นกั้น รางกันงู หรือไอ้หนามหนามๆกันนกเกาะอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็มีการเสริมพวกลูกถ้วยชนวนให้มันทนทานขึ้น อ๋อ แล้วก็เรื่องการจัดการต้นไม้ใกล้แนวสายไฟ อันนี้สำคัญมาก คือต้องตัดแต่งให้ได้ระยะห่างตามมาตรฐาน หรือถ้าให้ดีที่สุดเลยคือ ไม่ควรปลูกต้นไม้สูงๆ ใต้แนวสายไฟแรงสูงในเขตโรงงานเลย
มันไม่ได้จบแค่ที่โรงงานนั้น เพราะว่าระบบจำหน่ายไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยค่ะ โดยปกติแล้วหม้อแปลงกำลังชุดหนึ่ง หรือที่เราเรียกว่าบัสเดียวกันเนี่ย มันไม่ได้จ่ายไฟให้แค่โรงงานเดียว หรือวงจรเดียวนะคะ แต่มันจะจ่ายไฟออกไปหลาย ๆ วงจรหรือ feeder พร้อม ๆ กัน อาจจะมีถึง สี่ถึงห้า วงจร หรือบางทีก็มากกว่านั้น ที่รับไฟจากบัสชุดเดียวกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าพอมีปัญหาหนัก ๆ อย่างลัดวงจรที่ฟีเดอร์ใดฟีเดอร์หนึ่ง อย่างเช่นที่โรงงาน A เนี่ย มันก็จะเกิดการดึงกระแสไฟฟ้าแบบว่ามหาศาลเลย ในช่วงสั้น ๆ ที่เรียกว่า fault current หรือกระแส fault ใช่ไหมครับ แล้วไอ้กระแสสูง ๆ เนี่ยมันมันไปกระทบทั้งบัสยังไงต่อครับ
ใช่ค่ะ กระแส fault ที่สูงมากๆ เนี่ย เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนมีรูรั่วใหญ่ ๆ ในท่อน้ำหลักอะค่ะ มันทำให้แรงดันน้ำตรงนั้นตกวูบไปเลย ในระบบไฟฟ้าก็คล้ายๆกันค่ะ กระแส fault สูงๆ นี่แหละที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า แรงดันไฟฟ้าตกชั่วขณะ หรือ voltage dip หรือ sag ซึ่งมันจะตกพร้อมกันทั่วทั้งบัสที่จ่ายไฟให้วงจรนั้นๆ เลยค่ะ
ครับ ซึ่งในข้อมูลก็ให้คำจำกัดความไว้ชัดเจนว่า voltage dip เนี่ย คือแรงดันไฟฟ้ามันลดลงไปเหลือแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าปกติ แต่ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆ นะครับ ตั้งแต่ระดับ หนึ่งส่วนร้อยวินาที ไปจนถึงอาจจะนานเป็นนาทีได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ แล้วความรุนแรงหรือว่าความลึกของการตกเนี่ย มันก็จะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าจุดที่ลัดวงจรเนี่ย มันอยู่ใกล้หรือไกลจากสถานีไฟฟ้าต้นทางแค่ไหน แล้วก็ลักษณะการลัดวงจรเป็นแบบไหนด้วย คือยิ่งเกิดใกล้สถานีมากเท่าไหร่ แรงดันก็จะยิ่งตกวูบลงไปมากเท่านั้นค่ะ
A ก็เลยเอ่อโดนผลกระทบจาก voltage dip นี้ด้วย
ใช่เลยค่ะ โดนเต็มๆเลย อุปกรณ์ไฟฟ้าในโรงงานสมัยใหม่หลาย ๆ อย่างนะคะ โดยเฉพาะพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือระบบควบคุมอัตโนมัติเนี่ย มันค่อนข้างจะอ่อนไหวหรือ sensitive ต่อการเปลี่ยนแปลงของแรงดันไฟฟ้า พอเกิด voltage dip ขึ้นมา ถึงแม้จะเป็นแค่ช่วงสั้น ๆ นะคะ ก็อาจจะทำให้อุปกรณ์ป้องกันในโรงงานพวกนั้นทำงานผิดพลาดได้ หรือที่เจอบ่อยๆ คือ เครื่องจักรหยุดทำงานไปเลยดื้อๆเลย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดไฟดับบางส่วน หรือบางทีก็กระทบหนักจนสายการผลิตหยุดชะงักไปเลยก็ได้ สร้างความเสียหายทางธุรกิจได้เยอะเลยค่ะ เคยมีเคสที่แบบว่า งูตัวเล็กๆ ตัวเดียวทำความเสียหายเป็นล้านๆบาทเลยนะคะ เพราะแค่ทำให้ไฟดับแวบเดียวในโรงงานที่อุปกรณ์มันอ่อนไหวมากๆ
โอ้โห เข้าใจเลยครับ มันเป็นผลกระทบแบบโดมิโนที่น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบของโรงงาน A หรือว่าการไฟฟ้าอย่างเดียวแล้วสิครับ
ถูกต้องค่ะ นี่คือข้อสรุปสำคัญจากข้อมูลเลยนะคะ คือผู้ใช้ไฟทุกรายที่อยู่ในระบบเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนิคมอุตสาหกรรม หรือบริเวณที่มีโรงงานเยอะๆเนี่ยจำเป็นต้องตระหนักถึงความเชื่อมโยงตรงนี้ แล้วก็ต้องร่วมมือกันค่ะ การตรวจสอบบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าภายในของแต่ละโรงงานให้ดีอยู่เสมอ รวมทั้งการลงทุนติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันสัตว์ หรืออุปกรณ์ที่ช่วยลดผลกระทบจาก voltage dip มันไม่ใช่แค่การป้องกันปัญหาของตัวเองนะคะ แต่มันคือการช่วยรักษาคุณภาพไฟฟ้า แล้วก็เสถียรภาพของทั้งระบบที่เราใช้ร่วมกันด้วยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปได้ว่าจากแค่ฟิวส์ขาดที่โรงงานเดียวเนี่ย มันสามารถลาม ขยายผลกระทบออกไปได้กว้างกว่าที่เราคาดคิดไว้เยอะเลย มันสะท้อนให้เห็นจริง ๆ ว่าระบบไฟฟ้าของเราเนี่ย มันเชื่อมโยงถึงกันหมด การกระทำที่จุดหนึ่ง มันส่งผลต่อจุดอื่น ๆ ได้เสมอเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เหตุการณ์แบบนี้ก็เลยเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีเลยนะคะ ให้เราเห็นความสำคัญของการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน และที่สำคัญมากๆเลยคือ ความร่วมมือระหว่างผู้ใช้ไฟฟ้าในระบบเดียวกัน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเสถียรภาพของโครงข่ายไฟฟ้า มันเป็นเรื่องของส่วนรวมจริง ๆ ค่ะ ที่ส่งผลต่อพวกเราทุกคน ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง และการช่วยกันดูแลรักษาวันนี้ก็เพื่อความมั่นคงในระยะยาวของสาธารณูปโภคพื้นฐานที่เราต้องพึ่งพิงกันนี่แหละค่ะ